สวัสดีครับพี่ๆ KFC จากช่องทาง YouTube นะครับ เดี๋ยวคืนนี้มีประมูลของ รอบสุดท้ายของพุทธศักราช 2567 แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ก็จะมีหลากหลายมีปั๊มน้ำจะเยอะนะครับ ปั๊มน้ำก็จะมีเครื่องตัดหญ้าตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ ของใหม่มือหนึ่งก็มีจะเป็น Honda GX 35แท้มือหนึ่งแล้วก็ ES 411แท้มือหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีตัวใหญ่ก็คือตัว Mitsu TU 43มือ2นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัว พ่นปุ๋ยนะครับพ่นปุ๋ย แล้วก็จะมีพ่นยานะครับ แล้วก็มีพ่นลมนะครับคุณผู้ชมครับพ่นลมปั๊มน้ำกระเช้าก็มีนะครับคืนนี้นะครับข้ออ่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะหาสินค้าราคาพิเศษที่ขายในราคา 12 12 ก็คือ 1,212 บาทให้ในค่ำคืนนี้นะครับพี่ๆ หวังว่าเราจะได้ร่วมสนุกกันในคืนนี้ ทางช่องทาง YouTube นะฮะเวลา 19:15 น.เป็นต้นไปนะครับ เครื่องทุกตัวจะเป็นเครื่องพร้อมใช้งานและมีประกันหลังการขายให้ แล้วก็จะมีของแถมให้ครบครันนะครับคุณผู้ชมครับ เบื้องต้นที่เห็นอยู่ด้านหน้านี่เป็นเครื่องที่ยังไม่ได้ตรวจเช็ค แต่เราจะประมูลขายก่อน คนไหนเป็นเจ้าของเราก็จะทำเครื่องแล้วทยอยส่งให้นั่นเองครับ ตามแบบฉบับเดิมของพวกเรานะฮะคืนนี้เจอกันนะพี่น้องนะ เจอกันเจอกันไลฟ์สุดท้ายของปีและสนุกสนานร่วมกันและคืนนี้มีเสื้อนะครับ มีคอลเลกชันของทางมาเทนมาแจกด้วยนะครับ เป็นคอลเลกชันใหม่ ในปี 2025 นะครับ 2025 เดี๋ยวพาไปชมนะครับ และนี่ก็จะเป็นคอลเลกชันใหม่ของปี 2025 นะครับของทางมาเทนนะครับ ที่คืนนี้เราจะแจกจ่ายให้กับ FC ทุกท่านนะครับ นี่ขอบคุณมาเทนไว้ในโอกาสนี้นะครับ ก็ผู้ใหญ่ก็ยัง น่ารักว่าลองดูครับ ถ้าเกิดลูกค้าชอบเบิกได้อีก โอ้โห คืนนี้นี่พลาดไม่ได้นะครับคุณผู้ชมครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ